เป็นท่านต่อไปไปก่อนนะคะ ก็คืออาจารย์จิตติหนูสุขค่ะ มากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ ในวงการ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ท่านนายกและกรรมการนะครับที่ได้กรุณามอบรางวัลบรรณาธรอันมีเกียรติ ให้ผมนะครับ ก็ทำงานมาในวงการมา สามสิบสาม ปีแล้ว ที่จริงก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ ชายอะไรแสงส่องวรรณกรรมไปแล้วนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ สี่ร้อยโหวตเรียกโหวตใช่ไหมครับ
วิว
ก็ไป ไปดูคลิปกันได้ใน YouTube และรวมของท่านอื่นๆซึ่งรู้สึกจะห่างจากที่เรืองเดชเยอะครึ่งต่อครึ่งเลยดูเมื่อวานนี้ อ่าแมส ทำไมชอบจะหลุด อ่าที่มอบได้มอบรางวัลให้ผมเนี่ยก็เข้าใจว่าในบทบาท กิจกรรมสามอย่าง ที่ที่ได้ทำมานะฮะก็คือ งานงานบรรณาธิการ ที่ สำนักพิมพ์ดอกหญ้า สำนักพิมพ์ดับเบิลไนน์ แล้วก็หลังจาก ที่เป็นงานประจำแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์ให้ สามสี่ที่ ซึ่งงานบรรณาธิการเนี่ยก็หลายๆท่านก็คงจะทราบกันว่ามีหน้าที่อย่างไรนะก็ติดต่อนักเขียน ผลักดันนักเขียนให้กำลังใจนักเขียน เป็นที่ปรึกษานักเขียน ต่างๆนะฮะ ประสานงานดูแล การทำต้นฉบับ artwork ปก คือบรรณาธิการแต่ละที่เนี่ยก็ มีหน้าที่บทบาทไม่เหมือนกันนะฮะ ในหลักการในการทำงานของผมเนี่ยก็คือ ถือว่าตัวเองเป็นเป็นมิตรของนักเขียน เป็นกัลยาณมิตรของ ผู้ร่วมงาน ของ เจ้าของสำนักพิมพ์แล้วก็คนในวงการ บทบาทอันที่สอง ก็คือน่าจะเป็นในฐานะกรรมการของ องค์กร วรรณกรรม สามองค์กรซึ่ง ซึ่งได้ผ่านทำมาแล้วเป็นเวลานาน ก็คือสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยซึ่งทำ ประมาณยี่สิบปี แล้วก็สมาคมภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทยน่าจะใกล้ๆสิบปี แล้วก็สมาคมนักแปลและล่ามแห่งประเทศไทย ก็น่าจะใกล้ สิบกว่าปีเหมือนกันนะฮะ ก็ได้มีโอกาสมี มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะ ในการทำรางวัลต่างๆอย่างที่สมาคมนักเขียนเนี่ย ช่วงที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นเป็นกรรมการ ตัวหลักเบื้องต้นนะฮะที่ประสานงานเกี่ยวกับรางวัลนาราธิป ที่สมาคมภาษาและหนังสือ ก็ได้เป็นผู้เสนอก่อตั้ง แล้วก็ประสานงานในช่วง สามสี่ ปีแรกของรางวัล บรรณาธิการดีเด่นรางวัลคุณนิรวรรณปิ่นทอง ที่สมาคมนักแปลและล่ามแห่งประเทศไทย ก็ได้ได้ไอเดียจากจากรางวัลนาราธิปเนี่ยนะฮะก็ได้เสนอก่อตั้งรางวัลนักแปลดีเด่นรางวัลสุรินทราชาแล้วก็เป็นเป็น ผู้ประสานงาน มาเกือบตลอดมีบางปีที่ไม่ที่ไม่ได้ทำนะฮะ หลังจากได้ เว้นช่วง เว้นวรรค กับการเป็นกรรมการสมาคมทั้งสามแห่งนะฮะก็เป็นบรรณาธิการอิสระ อย่างเดียวแล้วก็ ก็เล่น Facebook นะฮะเล่นทั้งวันทั้งคืน กินนอนไม่เป็นเวลานอนไม่ค่อยหลับนะฮะ ก็ได้ Facebook เป็น จะเรียกว่าอะไรเป็นทางระบายออกเป็นเพื่อน นั่งดูทั้งทั้งวันนะอาทีแรกดูพันทิปแล้วก็ มา Facebook เนื่องจากเป็นคนที่ ที่ชอบเก็บสะสมข้อมูลก็คือเห็นว่าความรู้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ก็พบพบข่าวต่างๆใน Facebook ในเว็บในอะไรเนี่ยก็มักจะเอามา เก็บ เอาลิงก์มาเก็บมั่ง ก๊อปปี้ ข้อความ ก๊อปปี้ รูปมั่งมาไว้ที่ Facebook ของตัวเองนะฮะ ทำอยู่สักกี่เดือนก็ไม่ทราบ พี่ลำเดชก็เห็นเข้า ก็เลยชวนเข้ามาเป็นแอดมิน กลุ่ม มันก็คล้ายๆเพจนะฮะเพจกับกลุ่มนี้ก็ต่างกัน กลุ่มนี้แต่เดิมชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วดูเหมือนจะตั้งขึ้นมาเพื่อทำ กิจกรรม เกี่ยวกับวงการหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย จะเป็นร้านหนังสืออิสระหรือยังไงเนี่ยใช่ไหมฮะ นะฮะแล้วก็ทีนี้ในเมื่อผมมาเป็นแอดมินหลัก คือพี่เดชพี่เรืองเดชเนี่ยก็ไป โพสต์เฟซส่วนตัวทำบวจอะไรต่างๆผมก็กลายเป็นแอดมินหลัก โพสต์ทั้งวันทั้งคืน ทียิบเลยนะครับ บางทีทุก สองสาม นาทีห้านาที ในกลุ่มเนี่ยจะถ้าเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นข่าวเยอะแยะไปหมดสารพัด ทั้งข่าวหนังสือใหม่ข่าวนักเขียนใหม่นักเขียนเก่านักเขียนรุ่นต่างๆนักแปลสำนักพิมพ์ ใครป่วยใครตาย หรือว่าปีนี้ครบวาระร้อยปีของใคร อันนี้ทำมา สามสี่ ปีแต่ว่า ไม่ค่อย ได้ ได้ได้รับการ ส่งต่อในในการทำกิจกรรมก็เข้าใจนะว่าบางทีองค์กรต่างๆหรือสถาบันเนี่ย อาจจะไม่พร้อม นะฮะ อันนี้ก็คือในแง่ อันที่สามก็คือ ในฐานะแอดมินข่าวสารวงการหนังสือซึ่งความจริงยังเป็น ยังเป็นแอดมินร่วมของ ของกลุ่มภาษาและการแปล ของของพี่ พี่เต้ยบัญชาสุวรรณานนท์แต่ว่าก็ก็ไปเสริมไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่แล้วก็ เป็นเป็นแอดมินของเพจอันนี้เป็นเพจ อมราวดีกับบุญยรัตน์ เพชรภาคพิรัตน์ แต่อันนี้ก็คือ คือทำไม่ประติดประต่อนะฮะ ก็ถ้าว่างๆก็เข้าไปดูกันได้ ในการทำงานของผม ที่ความจริงให้ เจ็ดแปด นาทีไม่รู้เกินหรือยัง เอาอีกหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มีหลักการในการทำงานเนี่ยหลายอันนะฮะ คุณกฤษณาอโศกสินซึ่งเป็นนักเขียนที่ผมเคารพ นับนับถือมาก ก็ เคยให้ให้หลักการไว้อันหนึ่งในการที่เราติดต่อทำงานร่วมกันระหว่างนักเขียนสำนักพิมพ์ ซึ่งผมคิดว่ามันเอาไปประยุกต์ใช้กับ ในอันอื่นๆได้ก็คือ ยืดหยุ่นและยุติธรรม หลักการอะไรบางทีเรามีอยู่เนี่ยอย่างเรื่องเปอร์เซ็นต์ ค่าลิขสิทธิ์นักเขียนที่บอกว่าต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเหมาจ่าย จ่ายเมื่อนั้นเมื่อนี้ บางทีที่เราเรียกกันว่ามาตรฐานเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าความพอใจของแต่ละคนเนี่ยในสถานการณ์ต่างๆก็ไม่เหมือนกัน นะฮะ ผมก็ได้ยึดหลักการยืดหยุ่นและยุติธรรมนี้มาตลอดเท่าที่ สถานการณ์จะอำนวย แล้วก็คติอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นโครง สุภาษิตของ รัชกาลที่ห้า ที่บอกว่า ความรู้คู่เปรียบด้วยกำลังกายเอ่ย สุจริตคือเกราะบังแสบพร้อง ปัญญาประดุจดังอาวุธ กุมสติต่างโล่ป้องอาจแกล้วกลางสนาม ในเรื่องความรู้เนี่ยก็คือเสาหาอย่างที่ได้เล่าให้ฟัง สุจริตนี่ผมถือว่า คือยึดเป็นชีวิตจิตใจ ปัญญาก็แล้วแต่ อาจจะบางเวลาอาจจะมีหรือไม่มี ส่วนสติก็ พยายามนะครับ ก่อน ก่อนจะจบ เดี๋ยวขออนุญาตถอด พูดไม่ค่อยถนัดมันเลื่อนมาอยู่เรื่อย มีนิทาน นิทานมหัศจรรย์จะเล่าให้พวกเราฟัง เกี่ยวกับเรื่องความสุจริตที่อยากจะฝากไว้ นะครับ ก็ขอให้คิดว่ามันเป็นนิทาน มีนักเขียนอยู่คนหนึ่ง ก็มีความ กระหายในเกียรติยศ แล้วก็กระหาย ในการพิมพ์หนังสือต่างๆ สิ่งที่ท่าน ได้ได้ทำ ในช่วงไม่กี่ปีเนี่ย ก็เป็น เป็นพฤติกรรมอันประหลาดมหัศจรรย์ ซึ่งไม่เคย มีเท่าเท่าที่ ได้เคยเห็นเนี่ยไม่เคยมีใคร ทำมาก่อนเลย ในวงวรรณกรรมนี้ ก็คือ ท่าน ให้ข้อมูลลวงโลก ลวงคนอ่าน ลวงสำนักพิมพ์ ลวงนักวิชาการวรรณกรรม หนังสือหลายเล่ม อ่า
ไม่ต้องออกชื่อ
นิทานนะนิทานนี่ไม่ไม่ใช่ของจริง เรื่องขังไว้ในป่า แล้วมารักกัน อ่าพิมพ์จริงๆน่าจะไม่เกินสิบห้าครั้ง แต่ในประวัติการพิมพ์ครั้งล่าสุด ที่ระบุไว้ใน หน้าเครดิต บอกว่าพิมพ์มาเกือบสี่สิบครั้ง หนังสือนิยาย ร้อนราคะ เมื่อฉักกัน พิมพ์มาครั้งเดียว บอกว่าพิมพ์เกือบยี่สิบครั้ง มิหนำซ้ำอีในเกือบยี่สิบครั้งที่ลงในประวัติการพิมพ์นั้น ไม่มีสำนักพิมพ์ที่พิมพ์ครั้งเดียวนั้นเลย อานิยายพลอยอวกาศมหัศจรรย์พันลึก บอกว่าพิมพ์มา มาแล้ว สี่หรือห้าครั้ง ทั้งทั้งที่ความจริงน่าจะไม่เคยพิมพ์มาก่อนเลย แล้วก็ระบุในหน้าประวัติการพิมพ์ว่าเคยพิมพ์ในนิตยสารชื่อดังฉบับหนึ่ง ทั้งทั้งที่ตลอดชีวิตของท่าน ไม่เคยเขียน เรื่องนิยายลงในนิตยสารชื่อดังฉบับนี้เลย หนังสือรวมเรื่องสั้น เกลียดเกลียดจนกลับบ้านไม่ถูก มีเป็นรวมเรื่องสั้นราวๆสิบเรื่อง แต่ละเรื่องยาวประมาณสามหน้าห้าหน้าหรือว่าไม่เกินสิบหน้า ในแต่ละเรื่องนั้นมี มีระบุเครดิตการพิมพ์ ต่างๆกัน ห้าครั้งบ้างแปดครั้งบ้างสิบครั้งบ้าง ระยะเวลาต่างๆกัน ต่างต่างๆสำนักพิมพ์ ทั้งๆที่หนังสือเล่มนี้ น่าจะพิมพ์มาแล้วหนเดียว ไม่รู้ว่าเครดิตของ เรื่องสั้นแต่ละเรื่องประมาณสิบเรื่องนั้นน่ะ มันแปลกประหลาดมหัศจรรย์อย่างนั้นได้อย่างไร อ่า เป็นนักเขียนธรรมดา ก็ว่าสาหัสสากรรจ์แล้ว แต่ถ้าเผื่อท่านไม่ใช่เป็นนักเขียนธรรมดาล่ะ ถ้าท่านเป็นศิลปินของชาติ จะว่าอะไรกัน อ่า ที่จริงท่านกับ ผู้จัดการด็อกเตอร์ลวงโลก ด็อกเตอร์จอมปลอม ก็คงจะรู้ตัวแล้วก็ กับสำนักพิมพ์ก็ ร่วมกันแก้ไขนะฮะก็โดยการนับการพิมพ์เป็นครั้งที่หนึ่งซึ่งเป็นก็ก็เป็นข้อมูลการพิมพ์ที่นักวิชาการเอาไปใช้ไม่ได้อีกทั้งนั้นที่ความจริงข้อมูลก็ไม่ได้หายากเย็นอะไร ก็ เป็นความไม่สุจริตที่ ที่ที่แปลกประหลาดแล้วก็น่าเศร้าใจก็คิดว่า ท่านผู้เกี่ยวข้องน่าจะ หรือ ท่านน่าจะแก้ไขให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้เป็นเป็นประโยชน์ในภายหน้าต่อไป ขอบพระคุณครับ